สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม zgoldTH นะครับ วันนี้ มีของเข้ามาใหม่ อีกแล้ว มึงก็อัพบ่อยเกิน มันหิวอะเหมือนเกมหิวเงินอะ เราจะสุ่มกันขำๆที่200กล่องพอนะครับ <laughs> ขำหรือเปล่าวะ นั่นแหละ ก็ได้สักชุด2ชุดก็ยังดีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยใครสนใจเติม UC นะครับ ก็ทักมาในหน้าแฟนเพจนะครับ ก็ฝากช่อง zgoldTH X2 ไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวปีใหม่มีกิจกรรม แจกอะไรก็เดี๋ยวว่ากันนะครับไอ้เหี้ยชุดเก่ายังเนี่ยชุดเก่าชุดเนี้ยยังได้ไม่ครบเลย เนี่ยไอชุดเยียเนี่ย ยังแรกไม่ครบเลย มึงมาใหม่อีกแล้ว เจริญเกม ปะ200กล่อง เติม10 UC ก่อน โอ้โหเกลือเลยว่ะ ไปลุย 10 <coughs> กล่องแรก โอ้โหของแดงมาที รับก่อน <laughs> ดูจากซองแล้วน่าจะเกลือนะ น่าจะไม่ได้นะ200กล่องนะของชิ้นหนึ่งเนี่ย เอาได้ว่ะหมวกมาละ นี่มันได้อย่างงี้ดิ หมวกซ้ำนี่ฮาเลยนะ ได้หมวกแล้วอย่าบอกนะว่าต้องแลกชุดนะชุดจะเท่าไหร่วะเอ้ยชุดมาแล้วว่ะ เอ้ย ได้อยู่ เนี่ยกี่กล่องเนี่ย100กล่องได้2ชุดไอ้เหี้ยโคตรขิงเลย ไอ้ได้ครบละ เลิกไหมเลิกไหม เลิกดีกว่ามั้ยเนี่ยไปสุ่มชุดอื่นเนี่ยมะ700เหรียญนะ มาขนาดนี้แล้วก็ต้องไปดิวะไป เพื่อ700เหรียญของเราจะโดนเท่าไหร่วะ หมวกซ้ำได้อะไรได้อะไรเนี่ย เอาเหี้ยมันไม่แปลงเป็นเหรียญให้ด้วยเหรอ อย่างแสบอะเกม ปืนมา โอ้โหหมวกซ้ำ3ใบละ200กล่อง เอา ให้มาได้700นะแล้วเพื่อไปแลกชุดโอเค ต่อไป จริงๆก็ถ้าเลิกสุ่มมันก็ไม่เกลือหรอก ห้าวไง ขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย อีกนิดนึง อ่ะผมไปเติม UC แป๊บนึงแล้วกัน เสร็จวันนี้โดนไป 7,000 กว่าบาท ครบยังวะ60เหรียญไอ้ที่ทำไมมันได้ยากจังมันได้หมวกแล้วมันไม่ยอมแปลงเป็นเหรียญให้อ่ะ30เหรียญ ขอเยอะๆหน่อยดิ ครบโอเคแยก <laughs> แลกต่อ ลดไม่ได้กระเป๋าไม่ได้ช่างแม่งแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูชุดกันดีกว่า ไหนดูซิ เท่อยู่นะ หรือเปล่าวะ ชุดอะไรอะธีมฮาโลวีนปีนี้มันรู้สึกมันห่วยอย่างเลยอะ ไหนอะอันนี้ เอ้ย มีท่าปะไม่มี ชุดโง่ๆอันหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย ผมว่าอันนี้เท่กว่า แล้วกูแลกมันเหี้ยแลกเหรียญทำไม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตาม ช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากเพจเติม UC ด้วยนะครับ ก็วันนี้ หมดแล้วล่ะ มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปละ บาย
Put it in play, yeah. Teach you how to flex like a chain, yeah.